รายได้ของรัฐวิสาหกิจ ที่เก็บเงินได้มากที่สุดในไตรมาสที่ 2 รู้ไหมครับอะไร สลากกินแบ่งรัฐบาล มากกว่าทั้งปตท.กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต พิมพ์สลากเพิ่ม100 ล้านชุดละมากกว่าจำนวนประชากรไทยทั้งหมดจะแก้ราคาสลากขายเกินราคายังไง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนำส่งรายได้แผ่นดินสูงสุด เป็นอันดับหนึ่ง ก็คือใน ไตรมาสที่ 2 งบประมาณปี 2565 เนี่ยสูงถึง 23,644 ล้านบาทมากกว่าทั้งปตท.กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือว่าสาธารณูปโภคอย่างหลายๆอย่างอย่าง การท่าเรือการไฟฟ้านครหลวงการทางพิเศษ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการประปาส่วนภูมิภาครายได้ของ ทั้งหมดรวมกันยกเว้นปตท.นะ ยังไม่เท่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายถึงคนไทยเนี่ยชอบเล่นหวยรายได้หลักของรัฐบาลตอนนี้คือหวยย้อนหลัง10 ปีงบประมาณตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2564 เนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำส่งรายได้เข้ารัฐเนี่ยถึง 300,000 ล้านบาทในช่วงที่ล็อกดาวน์ในปี 2563-64 รายได้ของสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ย เพิ่มปีละเฉลี่ยแล้ว 10% คือนำรายได้ส่งภาครัฐเนี่ยถึง ปีละ 40,000-50,000 ล้านเป็นรัฐวิสาหกิจเกรด A เลยเลิกไม่ได้หรอกเพราะนี่มันเป็นรายได้หลักของรัฐแล้วเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาหวยแพงยังไงพิมพ์สลากเพิ่ม ตอนนี้เห็นว่า มีประมาณ100 ล้านชุดละจำนวนของสลากกินแบ่งรัฐบาลตอนนี้มากกว่าจำนวนประชากรไทยทั้งหมดสมัยยิ่งลักษณ์นี่เท่าไหร่50 ล้าน 50 ล้านชุด รายได้เฉลี่ยตั้งแต่ปี2สมัยยิ่งลักษณ์นี่ก็ประมาณ 15,000 ล้านแต่พอสมัยประยุทธ์เนี่ยเขาต้องการ เพิ่ม supply ก็คือเพิ่มปริมาณหวย ก็คือโดยพิมพ์ออกมาเป็นชุดๆตอนนี้คือประมาณ100 ล้าน เพราะว่ายิ่งมีการจัดสรรปันส่วน คนก็อยากได้เลขนี้เลขนี้เพราะมันมีส่วนต่างพิเศษใช่ไหมเพราะว่าคนยอมจ่ายเพื่อจะได้เลขเด็ดปัญหาที่เจอตอนนี้ก็คือว่าทำยังไงให้ รัฐได้รับการ รายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ ออนไลน์ อาจจะเป็นคำตอบก็ได้ รัฐบาลเนี่ยเข้ามาใช้ แอปเป๋าตัง หรือว่าใช้แอป หรือว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยจริงๆมันมีการบันทึกข้อมูลของประชาชนอยู่แล้ว ทำไมเราไม่ disrupt ตรงนี้ล่ะเราไม่แก้ปัญหาเรื่องการจัดจำหน่ายคือให้ประชาชนล็อกอินใช้บัตรประชาชนโดยตรง ซื้อหวยออนไลน์ผ่านแอปเป๋าตัง แล้วก็มีการบันทึกด้วยว่าคนนี้ซื้อเบอร์อะไรซื้อเบอร์อะไรแต่ละงวดแต่ละงวดรายได้ก็ โอนกันโดยตรงเข้ารัฐบาลมันไม่สะดวกกว่าเหรอ แทนที่จะต้องผ่านผู้จัดซื้อผู้จัดจำหน่ายซึ่งบางทีเขาไปบวกต่อหรือมันกลายเป็น เครื่องมือในการ เครื่องมือทางด้านการเมืองอีกเหมือนกับนักการเมืองเนี่ยตอนนี้ก็มีข่าวมานักการเมืองล็อกสลากล็อกเลขล็อกอะไรไว้เพื่อจะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคนในพื้นที่ของตัวเองหรือว่าคนใน ของตัวเองแทนที่จะ เปิด ให้ ขายหวยออนไลน์ แล้ว ใช้บัตรประชาชน คือในแอปเป๋าตังทุกคนก็มีหรือว่าในโครงการคนละครึ่งตอนนี้มันเข้าถึง พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าเข้าถึงประชาชนได้มากกว่า อย่างน้อยมันก็แก้ปัญหาทำหวยตกใช่ไหมมันก็มีการ บันทึกไว้แล้วว่าคุณซื้อเลขอะไรคุณจ่ายเงินเรียบร้อยคนนี้ชื่อนี้ใช้บัตรประชาชนเลขนี้ มันชัดเจนแล้วไงว่าคนใครเป็นเจ้าของเลขนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือลดค่าใช้จ่ายทางด้านการพิมพ์ค่าจัดจำหน่ายการจัดสรรของแต่ละชุดแต่ละชุดต้องให้คนนี้คนนี้เท่าไหร่คนนี้เท่าไหร่ประชาชนได้ดีลกับ เจ้ามือคือรัฐบาลเนี่ยโดยตรงตัดปัญหาอย่างนี้คือ ขายโดยออนไลน์ระบบออนไลน์ ขายโดยใช้บัตรประชาชนมันไม่แก้ปัญหามากกว่าเหรอ เรื่องการเมืองมันมีแทบจะทุกยุคทุกสมัยมั้งเพราะ ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันเหมือนกับผู้มีอำนาจสมัยก่อนแจกจ่ายตามท้องถิ่นหาเสียงอะไรเงี้ย ไม่งั้นเนี่ยนักการเมืองแทบจะทุกยุคทุกสมัยเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้องกับสลากกินแบ่งทั้งนั้นเลย ทั้งที่ มัน เป็นรัฐวิสาหกิจที่ไม่มีโปรเจกต์ขนาดใหญ่ คือถ้าเปรียบเทียบกับการท่าอากาศยานเปรียบเทียบกับ การปิโตรเลียมเปรียบเทียบกับการขนส่งมวลชนเนี่ยมันไม่มีโปรเจกต์ขนาดใหญ่เลย เพียงแต่เอาแค่จัดสรรระบบให้มันถูกต้อง ให้มันสามารถ นำรายได้เข้ารัฐโดยตรง อันนี้น่าจะง่ายกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ย 6% ไปที่คนพิการจริงๆเนี่ยถ้าเราลดต้นทุนการพิมพ์ได้หรือว่า สามารถขายได้เยอะกว่าเนี่ยก็สามารถจัดสรรปันส่วนตรงนั้นเนี่ยให้สมาคมคนพิการได้ แล้วก็การ เรื่องการมอมเมาเยาวชนสมัยก่อนที่จะทำเป็นหวยตู้เนี่ยใครๆก็ซื้อได้มันไม่มีการเช็คบัตรประชาชน แต่ถ้าซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ย มันชัดเจนเลยคือมันให้ยืนยันวันเดือนปีเกิดเยาวชนเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อได้ แต่เดี๋ยวนี้เยาวชนไม่น่าจะสนใจหวยมากเท่าไหร่แล้วเขาอาจจะไปเล่นพวกเกมออนไลน์เกมเติมเงินออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยที่มันสนุกกว่า หรือว่าเดี๋ยวนี้คาสิโนออนไลน์ก็มีเยอะ มันก็เป็นช่องทางหนึ่งด้วย ที่ทางรัฐหรือว่าทางดิจิทัลเนี่ยควรจะต้องเข้ามาควบคุมมากกว่านี้ ราคาสลากทุกใบเนี่ยมันไม่ควร มันแล้วแต่คนพอใจจ่ายอันนี้ตลาดเสรีถูกไหมไม่จำเป็นต้องขายถูกเพราะว่าตัวเลขบางคนมีเลขในใจใช่ไหมบางคนนี่ อาจจะฝันเห็นเลขตรงนี้ หรือว่ามีเลขตรงนี้ ตรงกับวันเดือนปีเกิดหรือว่าอะไรเขาพร้อมจะจ่ายมากกว่าอยู่แล้ว มันก็คล้ายๆวิธีประมูลเลขทะเบียนรถเนี่ยมัน เลขทะเบียนรถสวยเนี่ยมันก็มีคนพร้อมจะจ่ายแพงกว่า เลขอื่นถ้าเขามันก็แล้วแต่เราอ่ะ คือถ้าเขาอยากจ่ายก็ให้เขาจ่ายไปสิ อาจจะทำ24 ชั่วโมงก็ได้เอาประมูลเลขสวย คือถ้าไม่มีใครประมูลแข่งกับคุณคุณก็ได้ไป ก็แค่นั้น แล้วคุณก็เป็นเจ้าของถ้าวิธีซื้อผ่านแอปเป๋าตัง มันก็บันทึกหมดทุกอย่างแล้ว อย่างประมูลป้ายสวยอะไรเงี้ยซึ่งกรมการขนส่งทางบกเนี่ยสามารถ ได้รายได้เพิ่มขึ้น หลายร้อยล้านสำหรับประมูลเลขสวย ในหวยก็น่าจะมีคนอยากได้เลขสวยเยอะแยะใช่ไหม ก็ ส่วน เราก็เอาจัดสรรปันส่วนตรงนี้ให้สมาคมคนพิการ สร้างรายได้ทำอย่างอื่นคนพิการมีศักยภาพเยอะแยะ ไม่จำเป็นต้องขายหวยอย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้มันสามารถแบบขายหวยออนไลน์ได้แล้วใช่ไหมคือให้เทคโนโลยีมัน disrupt ไปเถอะแทนที่จะต้องแบบส่งให้พ่อค้าคนกลางส่งให้เอเจนต์ซึ่งเอาไปบวกต่อไม่รู้เท่าไหร่รายได้มันจะเข้าถึงรัฐเต็มเม็ดเต็มหน่วย อย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาให้เอกชนเข้ามาบริหารจัดการ ซึ่งก็สามารถสร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำนะสามารถเนรมิตเมืองอย่างลาสเวกัสเมืองทะเลทรายขึ้นมาเป็น เมืองท่องเที่ยว อันดับหนึ่งทางด้าน gaming คาสิโนอันดับหนึ่งในโลกแต่ผลกระทบที่มันมีเนี่ยก็คือ homeless ก็เยอะมากอาชญากรรมก็สูงคือถ้าไม่ได้อยู่ใน Strip อยู่หรือว่าอยู่ในเขตคาสิโนนะหรือว่าอยู่ใน downtown ลาสเวกัสเนี่ยอาชญากรรมสูงมาก แล้วก็มี homeless คนที่เล่นแล้วหมดตัวเนี่ย เขาก็มีโครงการแบบบำบัด คือใช้จิตแพทย์นะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องคาสิโน ก็ต้องโทรเบอร์นี้เบอร์นี้ กรมสุขภาพจิต ถ้ามีปัญหาเรื่อง การพนันกดเบอร์นี้เบอร์นี้ ถ้าโอนอำนาจให้เอกชนผูกขาดเอกชนรายนั้นก็อาจจะเอาไปขายต่อคุณก็ไม่รู้อีกไม่สามารถตรวจสอบได้ มันก็กลายเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันก็กลายเป็นส่งเหมือนระบบเจ้าภาษีนายอากรใช่ไหมสมัยก่อนสมัยโบราณเลยระบบเจ้าภาษีนายอากรที่รัฐโอนอำนาจให้เอกชนไปเก็บมาอาจจะเก็บเกินความเป็นจริงก็ได้อาจจะเหมือนกับระบบหวยเนี่ยอาจจะขายเกินความเป็นจริงก็ได้ แล้วทางรัฐก็ ไม่สามารถตรวจสอบได้ขายตรงโดยรัฐบาลก็ได้เห็นคืออาจจะได้บันทึกข้อมูลอีกว่าเนี่ยเป็น คนนี้เล่นเท่าไหร่เท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่เครื่องมืออยู่ทุกอย่างอยู่ในมือก็มีทั้งมีแอปเป๋าตังมีแอปคนละครึ่ง คือทุกคน ชาวบ้านเขาก็ลงทะเบียนกันหมดแล้ว น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับกลุ่มที่เล่นหวยด้วยซ้ำ คนที่ถูกเป็นชาวบ้านเป็น เหมือนกับเขาอ่ะเหมือนเป็นตัวแทนของเขาอ่ะเอ้ยเขาถูกได้เราก็ถูกได้ ไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้อง เราอาศัยแบบเลขอาศัยแบบฝันมีหลวงพ่อมีเลขเด็ดมีใครให้เลขเด็ดมาสมมุติ คือจริงๆอัตราส่วนของโอกาสที่จะถูกรางวัลเนี่ยคือถ้าใช้หลักความน่าจะเป็นคำนวณแล้วเนี่ยรางวัลที่1นะมัน1ในล้านเลย รางวัลเลขท้ายรางวัลที่1 2 3 4 5คือแทบจะทุกรางวัลเนี่ย1ในร้อยเลยร้อยเท่าโอกาสผิดเนี่ยเป็นร้อยเท่ามากกว่าถูก เพราะว่ามันส่วนเงินมันนิดเดียวไงใช่ไหม80 บาท80 บาทก็เดี๋ยวนี้ก็ข้าวแกงจานหนึ่งแล้ว ยอมอดมื้อหนึ่งเผื่อจะได้รวยแบบ ถ้ารวยนี่รวยเท่าไหร่6 ล้านแบบ โชคช่วย3ล้อถูกหวย แต่ท้ายสุดนะคนที่ไม่มีการ วางแผนการเงินดีๆโอกาสหมดก็ เป็นไปได้ตัวอย่างก็มีมาแล้วในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนที่ถูกหวยถูกลอตโต้เนี่ย ถูกเป็นร้อยล้านเหรียญ US ดอลลาร์คือหลักประมาณหมื่นล้านบาทก็หมด คือเขาก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ยังไงหมดแต่ก็หมดภายในรวดเร็วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผน การเงินทางการเงิน สำคัญมาก